บ้างคะ
ชอบน้ำเสียงมากเลยค่ะ
แต้ว
คุณแต้วก็วันนี้มาเอ่อร่วมงาน Beautrium ครบรอบ สิบสี่ ปีนะคะก็ตื่นเต้นมาก
จ้ะ
ๆ เลยเพราะว่าวันนี้แต้วก็มาในฐานะที่เป็นตัวแทนของแบรนด์ Baby Bright ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า Beautrium เป็นอะไรที่เอ่อเป็นร้านที่แต้วแบบ ผูกพันมาก ๆ เพราะเวลาเราอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดี ๆ ในการดูแลตัวเองแต้วก็จะมาที่ Beautrium ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแบบช้อปปิ้งที่สนุกด้วย แล้วก็ยิ่งพอได้ร่วมงานในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์กับ Baby Bright ก็ยิ่งรู้สึกแบบว่าว่าดีใจที่มีพื้นที่ที่เราสามารถจะส่งต่อการดูแลตัวเองจาก Baby Bright ให้ทุกคนได้เข้าถึงค่ะ
ทุกวันนี้ก็เขาเรียกว่าตัวช่วยกันดูแลตัวเองเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแต้วอยากจะฝากอะไรถึงสาวๆไหมคะเคล็ดลับความแบบคนที่อยากจะสวยเหมือนแต้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาที่ Beautrium ค่ะมี
เออ
Product ให้เลือกมากมายเลย แล้วก็อย่าลืมติดไม้ติดมือ Baby Bright กลับไปด้วยละกันค่ะ เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ได้เอาไว้ดูแลตัวเองก็คือต้องมาร์กหน้าบ่อย
จ้ะ
เป็นไงบ้างชีวิตแม่บ้านสาวเต็มตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมะ
ๆ อืม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมก็ไม่นะ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมค่ะ ก็ก็ปกติ ก็ยังอืมทำงานแล้วก็เอ่อมีปอกผลไม้บ้างนิดหน่อยในการเป็นแม่บ้าน
บอกคล่องแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
สนุกสนุกไม่คล่องแต่ว่ารู้สึก enjoy ขึ้น
เออมีฝึก skill อะไรเพิ่มอีกไหมคะแต้วที่ได้เพิ่มมาหลังจากการเป็นแม่บ้านของเรา
เอ่อไม่ค่อยมีค่ะ มีแค่บอกผลไม้นี่แหละค่ะ
อย่างอย่างอ่ะถ้าปอกผลไม้อันไหนมันยากสุด
อะไรนะคะ
อันไหนมันยากสุดที่ต้องเรียนปอก
ที่ยากเหรอคะ อืม
ทุเรียน
ไม่ <laughs> โชคดีไม่กินค่ะ ก็ก็อะไรที่ยากก็จะไม่ไม่ปอกค่ะ
อ่า
เออ
ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆ กีวีมั้งที่แบบปอกได้สวย
เออเป็นไงมันมันมันเพราะว่าเราไม่เห็นแต้วคือหน้าจอทีวีแทบจะไม่เห็นเลย
เออ
หรอ ก็แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์นะอยู่
อ่
อ่าใช่
ใน ไอ จีไอจี
า
นี่ active ตลอด
เออ
เออ
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ใช่แค่แต้วแหละ ก็ก็มีอีกหลาย ๆ คนที่เอ่อเพื่อนๆที่แบบก็น่าจะมีครอบครัวด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นเรื่องปกติ
อายุอานามมาทำไมคะแต้ว
มันเอ่อมากขึ้นตามลำดับ
เออเออ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยมาแบบว่า
มันก็เลยอาจจะทำให้แบบอ๋อห่างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทุกวันนี้ยังยังนัดเจอนัดอะไรกับเพื่อนแบบเหมือนสมัยก่อนอยู่ไหมคะแต้วหรือว่าไม่ค่อยมีละ
บ้างค่ะอาแต่อย่างแบบเพื่อนก็อาบางคนก็จะคลอดลูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพยายามนัดเจอก็เป็นห่วงสุขภาพหลังบ้างอะไรบ้างก็เลยก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรพักผ่อนกันเนาะอะไรอย่างเงี้
อ่า
เออเออ
ยค่ะ
เออ
อย่างแต้วเปลี่ยนไปเยอะเลยมาเพราะว่าปกติแต้วจะเป็นคนทำงานชนปีชนปีตลอดเวลาแต่นี่คือเหมือนแบบว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายละครเลยอยู่ๆอย่างนั้น
อืม
เอ่อไม่เยอะนะคะก็ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆเพราะว่าก็จะเอ่อไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งอยู่แล้วด้วยอะค่ะก็จะมีงานอื่นแต่อาจจะไม่ได้เป็นในสายของวงการบันเทิงเยอะขนาดนั้น
อืม อืม
ไม่ใช่สิพูดพูดว่าวงการบันเทิงไม่ไม่ถูกน่าจะเป็นหมายถึงว่าวงการการแสดงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนยังยังคงมองหาโอกาสที่เราจะ
อืม
fit in อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อื แล้วตอนนี้ยังมีเวลาแบบ healthy อยู่ไหมแต้วการดูแลสุขภาพเราออกกำลังกายอะไร
ก็ปกติค่ะ
เท่า
ก็ทำให้เป็นชีวิตประจำวัน
ยัง maintain ไว้อยู่
ใช่
แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหเป็นกล้ามเนื้อเป็นแบบอะไรเหมือนขนาดนั้นแล้วเนาะ
ก็ไม่นะคะ ก็ ก็ปกติเป็นเหมือนแบบ
เออ
maintain ให้ ให้เราแบบสุขภาพดี แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแต้วบ้านคุณย่าเป็นยังไงบ้าง
อืมน้ำท่วม
บ้านคุณย่าเหรอคะ ก็ยังน้ำท่วมอยู่ค่ะ
อืม
ใช่ ใช่ ปากเกร็ดค่ะจจริง
เออมันสูงแค่ไหน
จริง ๆ เอ่อ
มันเป็นบ้านเรือนไทย บ้านไม้ใช่ไหม
เป็นทั้ง มีทั้งไม้แล้วก็ทั้งปูนด้วยค่ะแต่ก็
อืม
เอ่อ จริง ๆ จะท่วมทุกปี ซึ่งก็ไม่แปลกใจ แต่ว่าอาจจะแปลกใจตรงที่แบบมาเร็ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมาเร็ว
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังไม่ลด
อย่างความ ความเสียหายเราตั้งรับทันไหมครับ
เอ่อ ไม่ ไม่ได้เสียหายมาก เพราะว่าอย่างที่บอกคือมี มาทุกปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่น้ำมีโอกาสจะท่วมได้ค่ะ ก็จะพยายามทำให้แบบ
ยกสูง
เราสามารถใช่
อืม
ยกสูงแล้ว แล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ได้ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่แบบ เอ่อ เป็น เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนตายตัว อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเป็นลอยตัวย้าย ด ย้ายได้ง่าย ๆ
ด้วยความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยมันผู้สูงอายุด้วยอะไรเงี้ยเราเรามีเช็คตลอดไหมครับแต้ว
เช็กค่ะ ก็ ก็คุณแม่ก็จะไปเยี่ยมคุณย่าตลอด
ก็คือยังเดินทางเข้าไปหาได้อยู่
ใช่ ยังเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าก็จะมีส่วนที่ เอ่อ เราถมดินขึ้นมาเพื่อแบบจอดรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็
อ่า
แล้วก็มี เอ่อ ทางที่ทำขึ้นมาเพื่อแบบเข้าไปอยู่ตรง เข้าไปตรงที่คุณย่าอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะมีคุยหรืออ้อนบ้างไหมคะว่าแบบว่าด้วยความพอผู้สูงอายุจะไม่ค่อยอยากจะย้ายไปไหนเลยอยากให้ท่านย้ายออกมาอยู่ที่อื่นนะแต้ว
ก็มีแผนสำรองค่ะ จริง ๆ มันจะมีแบบบ้านอยู่ข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ก็ ก็จะพยายามบอกเหมือนกันค่ะ แต่ก็จริง ๆ ก็แล้วแต่คุณย่า คือเราก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักแหละ ถ้าสมมุติมันแบบ มัน มันดูเสี่ยงจริง ๆ ก็ ก็เราก็จะดูแลกัน แล้วก็จะแบบย้ายคุณย่าออกมา
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวเนาะ
หรือจริง
ใช่ๆ
หรือจริงคุณย่าเขาชินกับสิ่งที่มันจะต้องมาในทุกๆปี
ใช่ เขาก็เจอทุกปีอยู่แล้วด้วยค่ะ
โอ้
แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนทางภาคใต้ขนาดนั้นเนาะของเรา
ใช่ ๆ ๆก็ก็ไม่ค่ะ
เออคือมันท่วมประมาณนึง
คือเขาก็จะมาอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้ว
เออแล้วเดี๋ยวก็ไป
ใช่ค่ะ
เอออ่ะแต่ว่าทางภาคใต้ค่อนข้างหนัก
ใช่ค่ะ
แต่ให้กำลังใจด้วยครับ
อืม
ค่ะ ก็ เอ่อ ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่แบบทุกคนช่วย ช่วยเหลือกันเนาะ
อืม
ก็สู้ ๆ นะคะ แต้ว แต้วเชื่อว่ากำลังใจ แล้วก็ไม่ใช่แค่กำลังใจ แต่เป็นความช่วยเหลือจากทุกคนที่มีทั้งกำลังทรัพย์ หรือว่ากำลังแรง ก็กำลังจะส่งไปถึงทุกคน ยังไงก็อดทนกันหน่อยนะคะ แล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันด้วยดีค่ะ
อืมแต้วมีส่งอะไรไปบ้างไหมคะลูก
แต้วก็มีแบบส่งบริจาคน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ไปบ้างค่ะ
อ่า
ใช่
ก็ผ่านทางมูลนิธิอะไรต่างๆเอาเหรอนานหรือยังตั้งแต่แรกๆเลย
ส่งไปเองเลยค่ะ เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเริ่มเนี่ยค่ะ เพราะแต้วก็พยายามแบบมองหาว่าคนจะต้องการอะไรบ้าง
อืมอืม
ก็จะเห็นหลาย ๆ คนที่จะแบบส่งที่ชาร์จโทรศัพท์ไป อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากเราติดต่อกันไม่ได้เราก็ไม่รู้ด้วยเนอะว่าความต้องการหลักๆจริงๆเขาเป็นอะไรแล้วก็แล้วก็ไม่อยากให้บางทีสิ่งที่เราส่งไปมันกลายไปเป็นภาระให้กับคนอื่นแต่แบบแต้วคิดแล้วว่าน้ำน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องใช้ตลอดใช่ค่ะ
อา ต้องใช้ตลอดทุกวัน
อย่างพอจังหวะบ้านคุณย่าน้ำท่วมประกอบกับข่าวภาคใต้แบบเนี้ยพอเขาอ่านข่าวแล้วจิตใจคุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จริงๆคุณย่าก็มีแบบเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปด้วยค่ะก็ก็เอ่อคุณย่าคงไม่ได้ติดตามข่าวอะไรขนาดนั้นก็ก็จะเป็นในส่วนของแบบดูแลเรื่องสุขภาพคุณย่าเป็นหลักก่อนก็ไม่ได้แบบเอาข่าวอะไรไปให้ท่านแบบรับรู้มากมายอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ แต้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้กับ